สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมผม Senz นะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ใน map จุดพักใจกันอีกแล้วนะครับคนดูอ่า <laughs> แล้วก็กลับมาแกล้งคนเป็นแมงมุมกันอีกเช่นเคยนะครับใน อี พี นี้นะนี่ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับผมสำหรับการแกล้งเป็นแมงมุมนะครับคนดูอ่ะผมต้องขอไปคนดูด้วยนะที่คลิปมันไม่ได้นานเว้ยคลิปมัน ห้าถึงหก นาทีอ่ะคลิปมันหาคนแกล้งยากมากเราไปรับชมคลิปเลยดีกว่าไป
ไม่งั้นมันจะ
แมงมุม
ดองไว้นานเกิน
แมงมุมขอยืมตัวหน่อย กูเห็นแล้วกูจะร้องไห้ไหนลองวิ่งมาดิไหนลองวิ่งมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้มันน่ารักนะเว้ย
อือหือ ขอที ว้าย โอเคยังไม่ขยับทีแล้ว
อาจารย์ตัวเอง
ว้าย
แก ไอ้แกมึงกดตกลงนี้ ว้ายไอ้เหี้ยกูกดผิดคนแล้วแมงมุม
ดูคนหาเรื่อง หาเรื่องไอเดีย
เออ เขากล่าวว่าเขาจะมาช่วยอ่ะ
ดูดิ ดูคน
น่ารักจังเลย
โดนแบนไหมกูโดน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
วางอ่ะไฟสวยๆอ่ะแบบเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านดวง
กูกูแมงมุม แป๊บแป๊บนึงนะพี่อัน พี่พี่พี่
โอเคพี่
พี่รู้ไหมพี่ทำผมคนแขน stand up เลยดินี่
คน
เฮ้ย
อะไรวะ
น่ารัก
แมงมุมออกจะน่า
อุ้ยเหี้ย
สุดยอดสุดยอด
ใช่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เฮ้ย
ติดไอ้ แมง ไปไหนแล้วอ่ะ ไหนวะ เอาไหม อุ้ย คุณใหญ่ เราโคตร พี่ลิน พี่ลินเห็นใช่ไหม ข้างหลังน่ะ
ป๋าพี่ได้ป๋าแล้วอ่ะลูกคุณจ๋า ออกไปเลยเว้ยถ้าเข้ามาว้าว คุณออกไม่ได้คุณออกไม่ได้
ยัง
ตัวอะไรเนี่ยขาอย่างสั้นเลย
มีเจมส์
สวัสดี
คนที่ตัวม่วงๆเขาออกไปแล้ว
โอ้ยบันไดเราขอขึ้นหน่อย
โอ้ยบันไดด้วย
ขึ้นได้ปะ
บันได
พี่ตายใครมาคะอุ้ยแมงมุมน่ารักจังเลย
อันนี้คือน่ารักด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวนะคะ
คุณดูจากที่ไหนแล้ว
น่ารักจริงๆ
โอ้โห คือผมผมก็วิ่ง
ไปไหนคะ มาใกล้ยิสแสดงว่าต้องการคริสมี ไปไหนคะ
อีแมงมุมแก
แมงมุมฉันจะบ้า
ฉันไม่รู้ว่าประวัติ
เออ
ออกมาเลยเขาไม่ยอมพูดอ่ะ
เออ บันไดช่วยหน่อยบันได อยากได้ยินเสียงพ่อหนุ่มเขาเนี่ยแมงมุมเนี่ยแมงมุม
เออก่อนจบคลิปนะครับคุณดูผมต้องขอโทษด้วยนะคลิปนี้มันสั้นจริงๆนะเนี่ยคลิปเนี้ยคือผมหาคนแกล้งยากมากเลยช่วงนี้คอนเทนต์หายากมากเดี๋ยวคอนเทนต์หน้านี่ผมจะอาชีพไม่นานแค่นะคนดูจะแกล้งอะไรต่อนี่ติดตามชมรอเลยนะคนดู ฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะบ๊ายบายครับ